สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้มีอะไรมาอวดอีก พอจะเคยเห็นไหมคะ ก็ต้นเฮลิโคเนียทั่วๆไปนะคะ แต่พันธุ์นี้จะชื่อว่ารอสตาต้านะคะ ดิฉันก็เพิ่งเปิดเน็ตดูเมื่อสักครู่นี้เองล่ะค่ะ แต่พอดีที่บ้านมีไงคะ ก็เลยอดที่จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยกันไม่ได้เลยนะคะ เช่นเคยค่ะ เอามาฝากนะคะ นี่กำลังเหมือนคล้ายๆกับดอกตูมนะคะ ดูใกล้ๆ ลายเขาสวยเนาะ มีหลายพันธุ์นะคะ แต่ดิฉันเพิ่งเอามาปลูกแค่พันธุ์แรกค่ะ ที่บ้านต่างจังหวัดนี่ก็มีหลายพันธุ์ค่ะ แต่ไม่ได้เอามาด้วย ไว้วันหลังค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะกำลังออก ดอกกำลังตูมๆนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง ดิฉันก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้บำรุงอะไรมากมาย ปลูกที่มุมไหนเหมาะที่จะให้เขาลงก็จะลงทิ้งไว้นะคะ นี่ก็อีกกอหนึ่งค่ะ สวยงาม นี่ขนาดเขาเพิ่งชูดอกขึ้นมาให้เห็นนะคะ ดิฉันก็อดที่จะเอามานำเสนอไม่ได้ เท่าที่ผ่านมา ก็มีตัวนี้แหละค่ะ ที่ออกดอกสวยงามชัดเจน เขาน่าจะเริ่มเป็นสาวแล้ว นี่ถือว่าต้นเล็กๆนะคะ กอเล็กๆ ดอกเขาก็ตามไซส์ต้นเขานะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เลอค่า เลอเลิศยิ่งนัก สีเนี่ย โอ้โห เห็นแล้ว ทำไมดอกของเขาทำไมสีถึงได้คมชัด ความสวยงาม เลอค่ามากเลยนะคะ เห็นไหมคะ อดที่เอามาชื่นชมกันไม่ได้เนาะ เขาสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลย ดิฉันก็ปลูกไว้ประมาณ 1 2 3 4 5 5 6 กอนะคะ นี่ก็ทยอยออก สวยมากเลย ดูสิคะ ดูใกล้ๆ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ปลูกแบบปล่อยธรรมชาตินะคะ เขาก็ยังงดงามเช่นนี้ สวยมากเลย ดูสีเขาสิ ธรรมชาติให้มา เนาะ สวยแบบธรรมชาติ ให้ดูอีก ให้ดูอีกค่ะ สวยจริงๆเลย แต่ใบของเขาก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะคะ ปล่อยธรรมชาติของเขาค่ะ มาดูอีกกอนะคะ เขาก็ทยอยออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าตัวนี้สมบูรณ์ขึ้นมา ก็คงจะสวยเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้ก็เริ่มเหมือนดอกตูมนะคะ พอโตขึ้นนิดนึงก็จะแตกออกเป็นช่อใครช่อเราอะ กลีบใครกลีบเรา พูดไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ฉันก็บรรยายตามเนื้อผ้าที่เห็นตามความเป็นจริงนะ โอกาสนั้นๆนะคะ นี่ก็ มาอีกดอกหนึ่ง ไม่รู้เขาเรียกเป็นช่อหรือเป็นพวง วันนั้นเอามาปลูกก็รู้สึกจะ เอามาปลูก นิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ย นี่ก็แอบอยู่ข้างใน สวยงามค่ะ นี่ถ้าเขาโตขึ้น เขาก็คงจะ สวยงามเช่นนี้ บางสวนบางบ้านนี่เป็นระยะยาว เป็นพวงยาวขึ้นมาเลยนะคะ แต่บ้านนี้ก็ได้แค่นี้ก็รู้สึกจะ ปลื้มปิ่มแล้วค่ะ คนปลูกก็ดีใจได้ชื่นชม ของในบ้านนะคะ ทุกคน เขาก็เป็นต้นไม้ที่ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ ถ้าได้พันธุ์มาก็ เอาลงใน พื้นที่ที่ ลำไรนิดนึง แล้วก็รดน้ำนิดเล็กน้อย สักพักเขาก็ ค่อยๆขยายเขาเองนะคะ ดูแลไม่ยากค่ะ แถมได้ดอกสวยงามด้วย อย่าลืมเอามาปลูกกันนะคะ แต่อนาคตแน่นอนเลยค่ะ พอเขา เจริญเต็มที่เราก็จะ ขึ้นแบบหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะค่ะ ต้องคอย ตัดต้นที่รกๆแห้งๆออก ไม่งั้นก็ จะกลายเป็น พุ่มที่ เห็นแล้วก็ ไม่ สะอาดตานะคะ ถึงเวลานั้นต้องขยันคอยเคลียร์ต้นไม้ที่ใบไม้ที่มันแห้งนะคะ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลต่อไปตรงนี้ล่ะค่ะ เป็นธรรมดาเนาะ ชอบสีเขาด้วยนะคะ เหมือนเขา เป็นนกเลยอะวิหก เฮลิโคเนีย รอสตาต้านะคะ มีหลายพันธุ์มากเลยค่ะ แต่ที่บ้านมีพันธุ์นี้ ก็เอามาให้ชมตามที่มีนะคะ อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ดูสิคะสีสันสวยสดงดงาม แล้วก็มีความเด่นตั้งแต่ ระยะไกลๆเลยค่ะ อย่าลืมติดตามดิฉันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ